กฎหมาย เพราะฉะนั้นกรอบแผนที่จะต้องวางแผนร่วมกันเนี่ยมันมันจะต้องชัดเจน ไม่งั้นผมผมไม่อยากเห็นเราเอาเงินภาษีของของประชาชนไปกองแล้วหยุด นะครับ หลายหน่วยงานหลายพื้นที่เนี่ยมันต้องหยุดด้วยกฎหมายที่มันย้อนกันไปย้อนกันมานะครับเนาะอันนี้ประการแรก ทีนี้ผม
ขอถามนิดนึงขอถามนิดนึงเอ๊ะแล้วอย่างกรณีเราไปใช้พื้นที่อย่างเงี้ยของอย่างเขตห้ามล่าอย่างไรเราต้องจ่ายค่าเช่าที่ให้กับทางกรมป่าไม้ไหม เพราะอย่างกรณีที่สาธารณประโยชน์นสลที่นครนายกที่องครักษ์ที่เราเข้าไปทำอ่ะ เราจะเป็นว่ามันเป็นที่ที่ไปยึดคืนมานะเป็นที่นสลแต่พอจะเข้าไปพัฒนาอะไรเงี้ยกรมการพัฒนาชุมชนยังต้องไปทำเรื่อง ขอปลูกป่าจ่ายค่าปลูกป่าให้กับกรมป่าไม้ต้องแปดล้านกว่าบาทอันนี้มันมีไหมอันนี้อยากรู้อันนี้อยากรู้จริง
อาจารย์ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอย่างนี้ก่อนนะครับว่าจริงๆนสลเนี่ยคือที่นสลทั้งหมด ห้าพัน กว่าไร่เนี่ยเป็น ดูแลในเรื่องสาธารณะแต่จริงๆกฎหมายเขตห้ามล่าเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้มีมิติเรื่องของพื้นที่นะครับเขาเพียงแต่ว่าห้ามล่าตรงไหนเกี่ยวกับอะไรตรงไหนพื้นที่ยังเป็นนสล นะครับเพราะฉะนั้นมิติของพื้นที่เนี่ย มันอยู่ในที่
แต่คำถามเวลาเราจะพัฒนาพื้นที่อย่างนี้ยกตัวอย่างองครักษ์ที่เพิ่งเจอ เพราะว่าเราไปขอใช้ไงก็คือเขาบอกว่าที่ประกาศถ้าเป็นที่สาธารณะถือว่าเป็นที่ป่าไม้หมด อย่างเงี้ยมันมีกฎหมายอยู่ใช่ไหมเพราะอย่างเทศบาลก็จะเจอปัญหานี้อยู่เช่นจะเข้าไปขอใช้ที่ยุบจะต้องไปทำเรื่องขอ
กรมป่าไม้
กรมป่าไม้แล้วก็ต้องจ่ายเงินให้เขาด้วยนะให้จ่ายเงินให้ด้วยอย่างกรณีที่นักองครักษ์ที่แปดล้านกว่าบาทเนี่ย ที่ต้องจ่ายให้กับกรมป่าไม้ <laughs> อะไรก็เลยไม่รู้ว่าตรงนี้มันไอ้นี่หรือเปล่ามันมันจะเกี่ยวด้วยไหมเพราะอันนี้อาจจะต้องคิดเป็นโจทย์ของเรานะ เออที่เป็นโจทย์เราเพราะนี่เพิ่งเจอมาเลยอันนี้เพิ่งเจอมาเพราะเมื่อสองวันที่แล้วเพิ่งทางจังหวัดเพิ่งประกาศว่าอันนี้เป็นพื้นที่ที่ทางกรมการพัฒนาชุมชนสามารถเข้าพัฒนาได้ต้องเป็นที่นสล เนาะแล้วก็แต่ กรมป่าไม้เขาก็แย้งว่าเนี่ยมันจะต้องมีกฎหมายเนี่ยมันมีมติครมนี้นี่อะไรก็ไม่รู้ต้องจ่ายค่าปลูกป่าชดเชยคืนให้กรมป่าไม้อะไรแบบนี้โดนไปแปดล้านกว่าบาทเนี่ย <laughs> นี่เจออยู่ก็กลายเป็นพชแหละจะต้องตั้งงบประมาณก้อนหนึ่งครับเอาไปให้กรมป่าไม้เป็นค่าปลูกป่า ทั้งที่เรา ทั้งที่เราไปทำตามแนวพระราชดำริด้วยนะ
แปลงโคของกรมป่าไม้
แต่ของเราไม่ใช่
ไม่ใช่
ของเราไม่ใช่
อันนี้อันนี้อันนี้อาจจะต้องคอยระวังไงเพราะผมกลัวว่านสลตรงนี้เราก็จะโดนเหมือนกันไง เพราะนั้นมันนสลนะเออแล้วแต่ว่าโดนไปแล้วไงอันนี้เดี๋ยวผมจะได้ไปถอดบทเรียนอันนี้นายอำเภอฝากบันทึกไว้นิดนึงเพื่อที่จะได้มาคุยเรื่องนี้แล้วอาจจะนัดทางพชมาคุยเพราะบทเรียนตรงนี้ท่านผอสนผผอสำนักนโยบายและแผนนะท่านเป็นคนทำงบประมาณของงบประมาณพชเพื่อชดเชยให้กรมป่าไม้ในเรื่องของการใช้พื้นที่ตรงนี้ทั้งท่านเป็นที่นสลนะแต่ว่าต้องจ่ายค่าปลูกป่าให้กรมป่าไม้ เว้นไม่ได้ด้วยเพราะเป็นกฎหมาย แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่แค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 ่พชไงเรื่องนี้ท่ออบตเกือบทุกพื้นที่เลยที่เชียงของที่อะไรที่เขาไปขอใช้พื้นที่อย่างเงี้ยเขาโดนเรื่องชดเชยอยู่ที่หมดเลย โดนเรื่องที่เขาต้องตั้งงบประมาณในการให้เนี่ยเนาะเป็นงบค่าปลูกป่าแต่ได้บอกมันเป็นป่าเสื่อมโทรมนะเรากำลังจะไปปลูกป่าให้อยู่แล้วทำไมจะต้องจ่ายค่าปลูกป่าอันนี้คือที่สะท้อนมาจากอบตและอบตเนาะอันนี้คือที่งงอยู่นะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านอาจารย์โคครับขอบคุณครับเชิญนิดนึงครับเชิญเลย
มันมีสองประเด็นนะครับผมตอบคำถามขออาจารย์นะครับคือประเด็นถ้าเป็นแปลงปลูกป่าเนี่ยอาจจะต้องชดเชยเขาแต่ถ้าเป็นแปลงพื้นที่ของส่วนอนุรักษ์ที่เป็นของกลุ่มของอุทยานเองเขตรักษาพันธุ์เองเขตห้ามล่าเองเนี่ยนะครับขอขอใช้ร่วมได้ ผมผมว่าขอใช้ร่วมได้เพราะว่าอำนาจขอใช้พื้นที่อยู่ที่ที่อธิบดี นะครับเนาะส่วนส่วนที่ผมกลับไปที่หนองลิงทรายครับหนองลิงทรายเนี่ยผมเมื่อกี้ผมมองเห็นภูเขาสองลูกที่เรากำลังคุยกันผมก็ยืนผมขี่รถวนเป็นตั้งแต่เขาขุดจนเขากอกเนี่ยครับเราจะทำอย่างไรก็ดีแล้วก็ เพื่อนฝูงที่อยู่ที่ป่าไม้เราจะทำยังไงก็ดีถึงเราจะไม่ติดคุก <laughs> นะครับเราก็มามองบอกเมื่อกี้ผมนั่งขีดเขียนพื้นที่ออกไปนะครับส่วนของทางด้านทิศทิศเหนือเนาะทิศของบ้านสันสลีเนี่ยเราก็ทำตามตามแผนที่เรากำหนดมันก็มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนของที่ที่ทางสองร้อยยี่สิบสองไร่เนี่ยนะครับที่อยู่ทางฝั่งบ้านสีถ้อยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มันก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงมาแล้วนะครับมันเปลี่ยนแปลงมาในรูปรูปแบบของสามมิติด้วยกัน มิติแรกก็คือแหล่งท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวนะครับเรามองเชิงเชิงแหล่งท่องเที่ยวไว้ที่นั่นนะครับเพราะว่าเพราะว่าในอนาคตต่อไปแผนสิบปีเนี่ยที่นั่นมันจะเป็นป่าที่ค่อนข้างที่จะเป็นปอดของคนแม่ใจแล้วก็จะมีมีสิงสาราสัตว์เนี่ยออกมาปล่อยอยู่บ้างนะครับเนาะ ประการที่สองครับเป็นแหล่งอาหารครับ แหล่งอาหารตอนนี้การปลูกการปลูกป่าของที่หนองลิงทรายเนี่ยอาจจะเป็นตัวอย่างของกรมอุทยานหลายที่นะครับเพราะว่าการปลูกเนี่ยถูกกำหนดโดยใช้หลักของเศรษฐกิจพอเพียง นะครับเราจะสร้างความมั่นคงของทางอาหารเข้าไปเข้าไปอยู่นะครับแล้วก็เป็นแหล่งเห็ดนะครับเป็นแหล่งเราเรากำลังเล็งว่าเราจะใช้เห็ดใบหรือเห็ดใต้ดินตอนนี้เรากำลังเล็งว่าน่าจะเป็นเห็ดใต้ดินเพราะว่าสภาวะภูมิอากาศมันร้อน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันเป็นมิติทางสังคมนะครับประการต่อไปครับเป็นเรื่องของ การ การสร้างสุขภาพ นะครับทุกเย็นทุกเย็นตอนนี้เนี่ยต้องขอบคุณทางชลประทานที่ได้ได้ทำถนนและให้ประชาชนได้วิ่งนะครับเพราะฉะนั้น เป็นแหล่ง เป็นเขตห้ามล่าที่เป็นแปลกๆก็คือเข้าไปใช้ประโยชน์แล้วก็เรื่องของสุขภาพนะครับตอนนี้นะครับเราเราได้คุยกันต่อไปว่าเอ๊ะมัน ทางทางท่านนายอำเภอจัดงานเสร็จแล้วนะครับก็เสร็จแต่ผมไม่เสร็จนะครับผมฝากท่านนายอำเภอผมคุยวงเล็กๆว่าเอ๊ะต่อไปเราต้องจัดปาร์ครันนะครับต้องพึ่งนายอำเภอแต่นายอำเภอจะอยู่กับเราอีกไม่นาน นะครับแต่ต้องทิ้งไว้นะครับเป็นปาร์ครันครับคือสักหนึ่งเดือนเราก็ต้องจัดอีเวนต์ให้พี่น้องชาวบ้านได้ไปออกกำลังกายเราไม่มีงบประมาณครับเราเริ่มจากศูนย์นะครับตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าขายเสื้อใส่เสื้อมาขายนะครับ นะครับเราเราก็จะเริ่มจากศูนย์เพราะว่าเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่อนุรักษ์แล้วก็ออกกำลังกายเราเปิดนะครับนะครับอันนี้เป็นมิติอีกมิติหนึ่งที่เราพยายพยายามที่จะทำให้มันเกิดและควบคู่ไปกับการพัฒนาของของสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอำเภอแม่ใจส่วนที่เป็นนิเวศที่รักษาเอาไว้เป็นสีแดงเลยเนี่ยนะครับมันก็มีนะครับกรณีป่าไคร้เนี่ยนะครับเราเราก็ขอยุติการพัฒนานะครับไว้นะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ที่พี่น้องชาวบ้านหลายหลายส่วนเข้าไปใช้ประโยชน์นะครับไปใช้ประโยชน์ในการหาอยู่หากินถ้าทำลายไปแล้วเนี่ย ทุกอย่าง หมดนะครับคือคือเราเราเองมองเรื่องของ ผลผลิตหลังการเก็บเกี่ยวเนี่ยผมไม่คิดผมจะพูดนะครับผลผลิตหลังการเก็บเกี่ยวของคนแม่ใจเนี่ยมีปัญหาทุกทุกปีเลย นะครับเนาะเราจำได้ไหมเราต้องมีการปิดถนนกรณีลิ้นจี่นะครับลิ้นจี่เราออกจากไร่มาแล้วเนี่ย ตีสามได้สามสิบบาทหกโมงเช้าเหลือห้าบาทอะไรเนี่ย นะครับเพราะว่า ลิ้นจี่มันไม่เหมือนผลไม้ที่อื่นเพราะฉะนั้นการหลังการเก็บเกี่ยวเนี่ยเราเราต้องมาร่วมกันพิจารณานะครับรวมทั้งเรื่องของโลจิสติกนะครับเราเราพบว่าตอนนี้เนี่ยการการขายของตอนนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่ขายคือขายเป็นระบบออนไลน์แต่เกษตรกรของเราเข้าไม่ถึงเทคโนโลยี นะครับต้องพึ่งสภาวะลูกหลานอยู่กรุงเทพ เป็นคนรับออเดอร์ แต่พ่อแม่เป็นคนส่งและโลจิสติกที่ส่งไปเนี่ยทำให้เกิดความเสียหายกับ กับข้าวของเพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้เนี่ยเราเราต้องมา คำนึงถึงมันเยอะๆนะครับรวมทั้งการใช้ เคมีทางการเกษตรเร่งผลผลิต นะครับ อันนี้อันตรายเพราะว่าที่มันเหลือน้อยเหมือนตั้งเกษตรว่ามันเหลือน้อยเพราะเราไปอิงเรื่องของเคมีทางการเกษตรนะครับสุดท้ายที่ผมฝากฝากว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยเราอย่าลืมองค์ความรู้องค์ความรู้มีค่ามากกว่าการเรียนรู้ นะครับ องค์ความรู้มีค่ามากกว่าการเรียนรู้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับเสียงสะท้อนดีมากเลยเชิญครับอีกสักท่านหนึ่งไหมครับก่อนเราจะแยกย้ายกัน
อนุญาตครับท่านครับ ขออีกครั้งหนึ่งครับ ครับ ผมนายชัยใจไรผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสองนะครับท่านครับก็อยากจะให้ท่าน อาจารย์ขับเคลื่อนเรื่อง โคกหนองนาโมเดลต่อไปนะครับที่ผ่านผ่านมาเนี่ยอุปสรรคก็คืองบประมาณมาช้า นะครับงบประมาณมาช้ามากทำให้คนถอดใจแล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ก็มีกฎเกณฑ์มากเกินไปนะครับก็ อยากจะให้มีกฎเกณฑ์น้อยๆให้ชาวนาไอ้ผู้ที่จะทำเนี่ยมีส่วนร่วมบ้างในเรื่องออกความคิดนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแบบโคกหนองนาเนี่ยมาออกจากส่วนกลางนะครับ บางครั้งในสถานที่มันไม่อำนวยนะครับท่านครับ มีพื้นที่มันไม่ไม่เหมือนที่ออกแบบ แล้วก็ชาวนาอยากจะทำนะครับ ก็ทำไม่ได้ผิดผิดระเบียบผิดแบบเขาผิดแบบผิดแบบผิดแปลงเขานะครับทำให้เสียโอกาส แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับทำทำให้เราเชิญชวนเขามาแล้วทำให้เขาเกิดแล้วเขาอยากอยากจะทำแล้ว อยากจะให้ท่านหางบประมาณมาอุดหนุนเรื่องกล้าไม้พันธุ์ปลาหรือว่าเป็ดไก่นะครับ ก็อาจจะเป็นจุดชนวนที่ทำให้เขาเขาอยากจะรักอยากจะทำนะครับผมว่าโคกหนองนาโมเดลเนี่ยพูดตามตามตรงแล้วตั้งแต่ท่านนายอำเภอพิรัตน์พิรัตน์ท่านมาเนี่ยนะครับ ท่านได้ให้ผู้นำชุมชนทำก่อนนะครับผมขออ้างอิงเอานิสัยคนไทยเรานะครับ ไม่ใช่ทุกท่านนะครับ นิสัยคนไทยเราเนี่ยคือให้ผู้นำทำก่อน ให้เขาทำก่อน ถ้าถ้าดีเขาจะตามนะครับ ถ้าไม่ดีเนี่ยเขาเดี๋ยวเขาจะเหยียบให้จมดินเลยนะนี่แหละเขาไม่ทำนะครับพอเขาพูดคำหยาบไปนะท่านนะท่านก็อย่างผมเนี่ยผมใช้นาของผมอยู่สามไร่สองงานติดทางดำเอามาทำนะครับท่านครับไอเขาว่าไอเขาด่าผมเนี่ยว่าไอผู้ใหญ่บ้านะครับ ผู้ใหญ่บ้าผู้ใหญ่บ้านบ้านาดีๆเอามาทำไปเรื่อย ปัจจุบันนะครับท่านใกล้เคียงผมเนี่ยตามผมหมดเลยนะครับ ท่านนายอำเภอไปนั่งที่ของผมอยู่สองครั้งนะครับ ก็ผมผมถึงว่าผู้นำทำก่อน เขาเห็นดีเห็นงาม ก็ก็คือความสำเร็จของทางโครงการคือข้างบนนะครับเนาะก็ชาวบ้านได้มีน้ำมีอาหาร ปัจจุบันเนี่ยในหลวงประภาแก้วนี่ก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับทำร่วมกันมานะครับตอนเย็นเนี่ยมีคลังอาหารกลับบ้านค่ำมืดนี่ไม่มีอาหารเข้าไปในโคกหนองนาแป๊บเดียวก็มีอาหารแล้วมีทั้งหน่อไม้มีปลานะครับท่านครับ ก็ยังไงก็ขอฝากท่านว่าโคกหนองนาโมเดลเนี่ยท่านควรสนับสนุนให้มีโครงการต่อไปแต่ของบประมาณมาเร็วๆหน่อยนะครับงบประมาณมาช้าชาวบ้านถอดใจนะครับท่านครับ แล้วก็ทำให้เขาเกิด แล้วก็ ขอให้สนับสนุน เมล็ดพันธุ์กล้าอะไรต่างๆทำให้เขาเห็นผลเร็วขึ้นมานะครับลำทำลำพังเนี้ย ผู้ทำเนี้ย ก็มีแต่ใจมางบประมาณก็มีน้อยนะครับยิ่งไม่มีเวลาทำอีกก็ถ้ามีส่วนกลางสนับสนุนทางเมล็ดพันธุ์หรือว่ากล้าไม้หรือว่าพืชพันธุ์ธัญญาไอปลา ไก่ก็เป็นผลดีอย่างยิ่งครับท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับ ก็พอสมควรนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับโคกหนองนาดูลุยต่อกันครับนะครับแล้วจริงๆแล้วมีโมเดลหลายงานที่น่าสนใจเกี่ยวกับโคกหนองนานะครับ ก็ ฝากนิดเดียวครับก่อนที่จะให้ท่านท่านท่านหลวงพ่อกล่าวสักนิดหนึ่งแล้วให้ท่านนายอำเภอกล่าวปิด คือผมแค่อยากจะบอกว่าดีใจที่ได้มาที่แม่ใจนะครับ แล้วก็ อยากจะอยากจะให้กำลังใจว่า ไปไปไปอำเภอมาเยอะนะครับ ตัวเองไปอำเภอมาเยอะ ที่นี่มีโอกาสในทุกรูปแบบที่จะพัฒนาที่นี่ให้ เป็นเมืองที่น่าอยู่ เป็นเมืองที่ลูกหลานกลับมาอยู่ที่นี่ได้ เป็นเมืองที่เป็นพื้นที่ที่แข็งแรงได้ ผมมั่นใจมากๆ โดยโดยภาพรวมและยิ่งนั่งฟังทุกท่านมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ทางท่านอาจารย์โก้ที่ปรึกษาก็ จริงๆแล้วโฟกัสที่นี่เลยแหละนะครับ แล้วก็จริงๆก็เพราะท่านนายอำเภอเอาจริงเอาจังด้วยแหละนะครับ แล้วก็ผมว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจกัน ท่านปลัดก็โฟกัสที่นี่ ฉะนั้นผมว่าที่นี่มีโอกาสเยอะนะครับ ก็ร่วมมือกันครับ แล้วค่อยๆทำไป ฝากไว้ฝากไว้ว่าคิดดีๆนะครับ ว่าสิบปีข้างหน้าอยากจะเห็นแม่ใจเป็นยังไง ผมว่าเนี่ยนะครับจะเป็นอนุสรณ์ที่ฝากไว้แล้วแล้ว เราเราใช้เวลายาวนานในการเดินทาง แต่ว่าเรามีเป้าชัดๆนะครับ เป้าหมายไม่ต้องเปลี่ยนแปลงแต่ยุทธศาสตร์ปรับบ้างยุทธวิธีเปลี่ยนได้ทุกวันครับ แต่ว่าเป้าเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอให้โชคดีครับ เรียนเชิญท่าน หลวงพ่อพูดสักนิดหนึ่งครับ ก่อนจะปิดงาน
เอ่ออย่าว่าแต่ผู้ใหญ่บ้านเลยครับ พระยังบ้าเลย ขอบคุณ ท่านนายอำเภอแล้วก็ทุกภาคส่วนที่ เห็นความสำคัญของภาคศาสนา เพราะแต่ก่อน จะไปต่อหรือพอแค่นี้เลยขุดโคกหนองนาแล้วไม่รู้จะทำอะไร หาก้าก็ คือการการการที่เราจะไปหาคนมาร่วมงานเรากับเราเนี่ยมึน มึนความเข้าใจ นะสุดท้ายมาท่านนายอำเภอชวนไปที่อบรมร้อยคนน่ะ เป็น จุดพลังประกายเฮ้ยมีแนวร่วมนะเว้ยไง มีแนวร่วมแล้วนะ คือแม่ใจเนี่ย มันเป็น หมู่อำเภอที่มันมีครบทุกอย่าง แต่เรายังไม่ได้จัดเป็นหมวดหมู่เป็นกลุ่ม สุดท้ายนายอำเภอมาจับเป็นหมวดหมู่กลุ่ม คือเป็นนายกของอำเภอแม่ใจแหละ แล้วจัดหมวดหมู่อะไรต่างๆ แล้วทำให้งานเรามันไปได้ เพราะว่ากูมีโคกหนองนาอยู่สองที่กันนะ โคกโคกหนองนาโคกแรกนั้นคือได้รับประมาณของพช พช ไปอาศัยใช้ที่ของ โยมแม่บุญธรรม ขอขุดพื้นที่ สามไร่ แต่ก็มีปัญหาว่าโลกอย่าขุดเยอะนะ อย่าขุดเยอะนะ ก็ไม่เป็นไรไม่ขุดเยอะขอพื้นที่แค่สามไร่เพราะมีพื้นที่ห้าละแปดไร่ ไปขุด ขุดแล้วก็อาศัยว่าเราขอบริจาคกล้าไม้บ้างขออะไรบ้างหัวเปลือกหัวมันบ้างอะไรไป มีต้นชะอมอะไรต่างๆนะพอดีแม่ไปไปไปดูอีกที ปีหน้าเราปลูกหมดเลยเนาะ ขอขอเป็นแปดไร่น้อยนะ คือคือพื้นที่ที่คือเป็นพื้นที่อีกห้าไร่ให้เขาเช่าแต่ดูแล้วมันมันมันไม่เหมาะสมกับบริบทอันนี้เป็นคำพูดของโยมแม่ว่าอันนี้อินทรีย์อันนี้เป็นสารพิษเนี่ยปีหน้าไม่ให้เขาเช่าละเนี่ย ก็เลยเอาเป็นแปดไร่เนาะ กับปีหน้าก็ค่อยว่ากันอีกทีค่อยว่ากันทีและอีกที่หนึ่งที่ที่เป็นที่ป่าช้า เป็นที่ป่าช้าเป็นที่อยู่สิบเจ็ดไร่ แล้วก็ เป็นป่าชุมชนเจ็ดไร่แล้วก็เป็นที่นาว่างเปล่า สี่ไร่ ก็กลับจากที่ประชุม ที่พชลำปางที่ร้อยคนแรกนะกลับมาพ่อครูจ้างแมคโครขุดเลย จ้างแมคโครขุดเลยวันนี้ประมาณต้นเดือนหน้าเนี่ยจะเริ่มเริ่มปลูกต้นไม้ละ เริ่มปลูกต้นไม้ละก็คือ เป็นแกนท่านนายมีความประสงค์ว่าอยากจะให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ เกษตรทฤษฎีใหม่ ของจังหวัดพื้นที่กว้าง สี่ไร่แต่ว่ามันก็ยัง